คุณเชื่อหรือไม่ คนที่อ่านหนังสือไม่ออก พูดไทยไม่ได้ แต่สามารถประสบความสำเร็จกับเอเจลได้ เตรียมพบกับคุณยายเภาและคุณตาจีรพันธ์มรกตเร็วๆนี้ ครับเนี่ยเป็นท้องทุ่งนาเลยนะครับ ใช่แล้วครับ เราจะมาค้นหานักธุรกิจ agel ครับ ซึ่งท่านมีอาชีพที่อาจจะแปลกและแตกต่างจากพวกเรานะครับ ท่านทำนาครับ ยังทำสวนด้วยครับ เลี้ยงวัวครับ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าแม้จะมีอาชีพแบบนี้ครับ ในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา ท่านสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ agel ได้มากกว่า สามร้อย กล่องครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับวิถีชีวิตของคุณยายเภาครับ และคุณตาจีรพันธ์มรกตเป็นนักธุรกิจ agel ระดับ manager ครับว่าปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณตาคุณยายเนี่ยทำอาชีพอะไรกันครับ
เธอสเร
อาชีพทำนา
ทำนา
อ่า
จ้ะ
นะครับ ก็มีทั้งทำนา
อ่า
แล้วมีอย่างอื่น
ทำสวน
ทำสวน
เลี้ยงวัว
อ๋อทำ
เลี้ยงวัว
ทำนาทำสวนเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
จ้ะ
แล้วยังมีอาชีพเสริมใช่ไหมครับ คุณยายกับคุณตา
จ้า
อาชีพเสริมนี่ทำอะไรครับ
เสริมดวง
เสริมดวง
สวนดวง
เขามาดูดวงเนี่ย
จ้ามาดูดวงจ้าจ้า
ดูดวงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เสริมเพื่ออะไรครับคุณยาย
จ้า
ก็เสริมบารมีเสริมดวงอะไรไป
จ้า គេเสริมดวงเสริมអុយ លេក
ดูเรื่องธุรกิจอย่างนี้
จ้า គេធ្វើ ธุรกิจអុយគេក៏
อ๋อทำ ทำให้ดวงดีขึ้น
เอออย่างอื่นโอ้ยแต่แรกๆก็ลำบากยากจนจริง
จ้า
ครับ
จ้า
ๆพอตอนหลังมาหลวงพ่อมา
อืม
ក្រព្រឹក ឡើងក៏ នឹមគ្នាទៅជីកដីរាប់ឈ្នួលជីកដីឲ្យគេ
ดูด้วย รับจ้างทำปกตินั่นแหละที่เขา
ครับ
ចា
จ้างขุดดินบ้างอะไรบ้าง
อืม ก็คือรับจ้างทั่วไป
เกี่ยวข้าวรับจ้างทั่วไปนี่
ចា
คุณทวดเนี่ย ไม่สบายใช่ไหมครับ
ចាไม่สบาย
อ๋อเป็นเป็นอะไรครับ
ก็เดิมมาน
ป่วย
ถึงแกป่วยแกมันจะลุกไม่ได้เดินไม่ได้ยี่สิบปีละตาเป็น
โอ้ยี่สิบปี โอ้นอนนานๆยี่สิบปีแล้วก็
นอนนานๆจนแผลกดทับ
จ้า
มีคุณตีน้อย
ตีน้อยเขามาเสริมดวงอย่างเงี้ย
จ้า
ฮะกับ
จ้ามาเสริมดวงก็
อา
เสริมดว่งกับยายเนี่ย
ลือกินใหญ่สะเดยเอเจลจ้า
กับป๋าหลอดเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่า
จ้า
อ่าเขาพากันมาเสริมดวงกับคุณยาย
มาเสริมดวง
จ้า
อ๋อพอมาเสริมดวงเขาก็เลยแนะนำ
จะเขาก็แนะนำให้ลงสมัคร
จ้า ถ้าอย่างนา
อ๋อ
สมัครอาหารเสริม
เอเจลยมก็มันสะเกือลจ้า
อ๋อเขามา
ยายแกก็ไม่รู้จักว่าเอเจลแบบไหนอย่างนี้
จ้า
อ๋อครับ หลังจากนั้นก็เอาสินค้าเอเจลเนี่ยมาให้กับคุณทวดทาน
ครับ
จ้า
หลังจากคุณทวดทานเป็นไงบ้างครับ
ហូបអត់តំណើមក៏យកទៅឲ្យកន្លងមកសងក្លៀកបីសងស្នេះក៏ក៏ថាអឺជាប្រេបាន
อืมให้แกทาน
ចា
วันแรก ซองหนึ่ง
ครับ
ก็ต่อวันหนึ่งซองอย่างเงี้ย
วันละหนึ่งซอง
วันละหนึ่งซอง
ចា
ทานนี่ทาน
ทานหมดไป
ตัวไหนครับเป็นผลิตภัณฑ์
มินกับอูมิ
อ๋อก็คือ
มินกับอูมิ
อูมิ
จ้ะ
ចា
กับมิน
มิน
แต่วันละซอง
วันละซอง
បានឡា សង
ก็หมายความว่าถ้าวันนี้ทานอูมิสีเขียวนะครับ
ครับ
ចា
จ้ะ
พรุ่งพรุ่งออกก็สลับกันพรุ่งนี้
สลับเตาสลับนัว
เออสลับ
ก็ทานสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ
จ้า
แล้วทานไปไปนานแค่ไหนครับคุณทวดเนี่ยถึงรู้สึกว่ามีอาการเปลี่ยนแปลง
อ๋อคุณพ่อกับแม่ทานไป
បីសងក៏ ដេញរីក៏ ទៅ ប្រាំមួយ ក៏ដើ បាន
คนละ ตอนแรกประมาณคนละสามซองทีนี้แกก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ดีขึ้นแกก็ลุก
ចា
พอเดินได้ลุกไปทำธุระแกส่วนตัวของแก
ចា ដើបានហើយ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ចា បី ថ្ងៃ
ผมก็ว่า
พอតមាត់
อาหารเสริมนี้ดีมากเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ប្រាំមួយសងស្នេះក៏ ខេងរែងលើឡើងចនើចុះចនើបាន
คุณภาพ
อ๋อ
ถึงหกซองก็
ចា
แกก็ลุก บนบ้านได้ลงได้อย่างเงี้ย
เดินนะ
โอ้พอหกซอง
หกซอง
หกสอง
ลุกเดินขึ้นบ้านได้เลย
จะขึ้นบ้านได้เลย
จ้า
จากที่ไม่เคยเดินอย่างนี้มาก่อนเป็นสิบสิบปี
จะไม่เคยเดินนอน ทานอาหารเสริมเลยแกว่าดีมากเลย
ครับ โอ้ พอให้คุณทวดทั้งสองท่านทาน
จ้า
ครับ
แล้วอาการเป็นแบบนี้
อืม
จ้า
คุณตาคุณยายก็เลยประทับใจในผลิตภัณฑ์เอเจ
ทับใจเลย
จ้า
ลมาก
ผลิตภัณฑ์
จ้า
อ๋อ
อาหารเสริมเนี่ย
ครับ
ลงอีกเนี่ย
คือเริ่มต้นจากใครมาหาแล้วก็แนะนำ
แนะนำ
จ้า
เล่าเรื่องของคุณทวดให้เขาฟัง
จ้า
จ้า
ว่าเนี่ยเราประสบมาด้วยตัวเองแล้วรู้สึกประทับใจพอใครมาก็แนะนำสินค้าแนะนำสินค้า
เออสบตัวเองแล้วว่าเออ สินค้าเนี้ยดี
គេថា យាយធ្វើ យ៉ាងណាបានក៏ដើរត្រង់ខ្ញុំក៏ថាអីនេះហូបអាហារសើមនេះហើយក៏ដើរត្រង់
ครับ
อืมมีคนเขามาถามว่ายายทวดทำไมแกเดินตรงก็
ចា
อ๋
ពីដើម មកគេ
ก็ทานอาหารเสริมเนี่ยแล้วแก
อ
ចា
จากเหตุผลที่ว่าจากยายทวดที่หลังค่อมเนี่ยนะครับ
อืมจากเหตุผลที่แก หลังค่อมมาเลย
ចា
แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีกลับมาหลังตรง
จ้ะ
ចា
คนก็เลยมาถามว่าทำไมยายทวดถึงหลังตรง
ចា
ก็เลยบอกว่าทานผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเอเจล
ทาน ทานผลิตภัณฑ์เอเจล
អេ ជីវ
อ๋อคนก็เลยมา
อาหารเสริม
ចា
มาลอง
មក
อืม
พูดง่ายๆ
ឡង
ก็มาซื้อต่อเนี่ยนะครับ มันมากขนาดไหนครับที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์เอเจลไปเนี่ยเห็นบอกว่าภายในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยนะครับ
โอ้
มันมากถึงขั้นสามร้อยกล่องเลยนะฮะ
ครับ
ចា
ขายดีมากเลย
ក៏ បណ្ណា ក៏ខ្ញុំចុះព្រមអត់តនឹមវាប្រាំមួយតំណប់ក្លង
ครับ
อืม
បីថ្ងៃក៏ម៉ត់ក៏មាន
ฮะ
ពីរថ្ងៃកន្លះម៉ត់ក៏មានមិនផ
ชุด
อ๋อ
លក់
แรกๆลงสมัคร
ครับ
สี่หมื่นก็สิบหกกล่อง
ครับ
สามวันขายสามวันสิบหกกล่อง
สิบหกกล่อง
ចា
สามวัน
สามวันหมดเลย
ពីដើម តាមមិនជឿតាម មិនជឿស្នេះក៏ ខ្ញុំ
โอ้ เฉลี่ยวันหนึ่งนี่
ចា
ห้ากล่องกว่าเนี่ยนะครับวันหนึ่ง
ห้ากล่องเลย
ចា
เนี่ยนะครับ
ต่อวัน
อ๋อ
แนะนำ
ไอตอนแนะนำสมาชิกเนี่ย ผมอยากทราบมากเลยครับเพราะคุณยายเนี่ย ก็อ่านหนังสือไม่ออกถูกไหมครับ
ครับ
ចា
พูดภาษาไทยก็
ก็พูดก็ไม่ได้
ได้บ้างนะครับ
ได้บางเป็นบางคำ
เออ
លើកតែ សមុទ្រអោយគេមើល
แล้ว อ่าแล้วเราแนะนำสมาชิกยังไงได้บ้างครับ
ก็ให้แต่เขาดูบัวชัวอย่างเงี้ย
อืม
อ่านแกโรคอย่างนั้นอย่างนั้น
លើក ឲ្យគេ មើល
ตอนนี้มีมีมีสมาชิกเยอะไหมครับ
ยก โอ้เยอะมากเลยสมาชิก
มีสมาชิก
สมาชิกยาย
ចា
ที่สมัครจากเราเนี่ยนะครับมาสมัครต่อกันต่อกันเนี่ย
ที่สมัครต่อจากเราเนี่ย ครับ
ចាច្រើនលឹងខ្ញុំចាំបាន
ผมมีสมาชิกเยอะด้วยนะครับ
ចា
เยอะมากจนยายจำไม่ได้เลย
โอ้โห
អរខ្លាំងណាស់ពី អង្គុយ បាន
อีกคำถามหนึ่งครับคุณยายคุณตาครับ อยากจะถามว่า เราทำเอเจลกันมาเนี่ยครับสี่เดือนแล้วครับ ผมอยากถามว่าสิ่งที่คุณตาคุณยายได้รับจากเอเจลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรายังไงได้บ้างครับ
ចា
โอ้
เปลี่ยนครั้ง
เรียนจน พอใจเลยละ
ฮะ
จ้า
จนไปซื้อที่นาได้แปลงหนึ่ง
โอ้
អរពី
สี่เดือนเนี่ยนะ
มันគឺ បាន
สี่เดือนเนี่ย
ครับ
ចាធ្វើស្រែមួលឡើងมันគឺ បាន
เหรอ
ทำนาไปไม่รู้ว่ากี่ปีอายุจนป่านนี้ก็
ครับ
ก็ไม่เห็นดีเท่าไหร่นะ
ซื้อที่นาเนี่ยคือซื้อแถวไหนครับ
ซื้อแถวที่เมืองโพ
แถวที่เมืองโพ
อำเภอห้วยราชนี่แหละ
กี่ไร่ครับ
หกไร่สองงาน
หกไร่สองงาน
ไร่ละสี่หมื่นแปด
หก
ឆ្ងាយតែឃើញ
ไร่ละสี่หมื่นแปดหกไร่สองงาน
อืม
โอ้
หกไร่สองงาน
เพื่อนๆครับ ไร่ละสี่หมื่นแปดหกไร่สองงานเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็นเงินเท่าไหร่ครับคุณตา
ก็สามแสน
สามแสน สามแสนสอง
สามแสน
สามแสนหมื่นสองหมื่นนะเนี่ยสอง
หมื่น
สามแสนสองหมื่นบาท
หมื่นกว่าๆ อ่า
จ้า
ทำเอเจลมาสี่เดือนเนี่ยนะ
ครับสี่เดือน
จ้าจ้า
โอ้
อ้อครั้งนะปีกชงายก็จะสู้ตัวอยู่โอ้ยตะกิทาลวก
ให้แต่เขาขายก็ว่าเออถูกใจก็ซื้อเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ใครตะกี้มันอ้อยลวก
ฮะ
ยายก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาห้ามไม่ให้ขายอย่างนี้ ผมไม่ต้องกลัวหรอกบริษัทเขาไม่เจ๊งหรอก
อ๋อ อ๋อ
ยายก็ยังบ่นว่าเออกลัวจะบริษัทเขาจะเจ๊งอย่างนี้
อ๋อ กลัวบริษัทไม่มีแล้วเดี๋ยวไม่มีของจะ
<laughs> บริษัทไม่มี
จ้า
ขายอะไรเงี้ย
จ้า
หาสิ่งไม่ขายอย่างนี้
อ๋อ ฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ กลัวแตกต่างจากพวกเรานะครับเพราะพวกเรากลัวขายไม่ได้ครับ
จ้า
อันนี้กลัวไม่ได้ขายครับ ชีวิตวันนี้เนี่ยตั้งแต่มีเอเจลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยชีวิตวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้
ก็ยายก็แบบพอใจมากเลยที่ทำลงทำธุรกิจ
ฮะ
จ้า
เนี้ย
เห็นทราบ
อาร์
ทราบว่า ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ดีใจ
จ้าทั้งครอบครัว
ครับครับ
ลูกสาว
ลูกเขย
ลูกเขย
แล้วทั้งตายายสองคน
ทั้งตาทั้งยาย
จ้า
ทุกคน
ครับ
ตอนนี้เป็นสมาชิกเอเจลทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นทั้งบ้าน
เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเอเจลเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกเขยก็ใช้ผลิตภัณฑ์เอเจลกินทุกวันด้วย
จะกินทุกวัน
สุขภาพก็แข็งแรง
กินครับ
จ้ามันโอ้ยตีมันเหนื่อยจ้า
ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ทานโอมิบ้าง
ครับ
มิน